กดไลค์ดีวุ้ยกดไลค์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 กดนี่น้องชาย ของสวมใส่ที่แข็งโหดตึงแล้วก็อันตรายที่สุดในเกมวันพันแมนนั่นก็คือของแดงแมสหน้ายู่นอง ในคลิปนี้ครับคู่มือการเล่นวันพันแมนจะพามาแนะนำของแดงทั้ง สี่ แบบว่าอะไรดีอะไรเด่นหามายังไงน้องชาย คลิปนี้ดูแล้วรู้เรื่อง โอ้โห ขั้นเทพจัดแพ็คสุดพิเศษเพื่อคนวันพันแมนนะครับ มีแพ็คหกคูปอง สิบแปด บาทเข้ามานะ หก คูปองมูลค่า สามสิบ บาทครับ แต่เราซื้อได้ในราคา สิบแปด บาทเท่านั้น คิดจะเติมเงิน เติมขั้นเทพน้องชาย แพ็คนี้อยู่ยาวยาวยันกีกี้บวชเลยก็ว่าได้นะ
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
คู่มือการเล่นวันพันแมนฉบับกีกี้ ตอนนี้ของสวมใส่ที่ดีที่สุดในเกมวันพันแมนคือของแดงครับ จะมาตอนประมาณเลเวล แปดสิบห้า นะ ของแดงจะมีอยู่ สี่ ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือเซตนินจา เซตไซบอร์ก เซตพลังไฟ และเซตจักรกลครับ ซึ่งแต่ละเซตก็มีความสามารถที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราจะใช้ และก็วิธีที่เราใช้นะครับ ของแดงที่เป็นเซตไซบอร์กนะครับ ข้อดีก็คือเวลาเรามี สี่ ชิ้นในตัวแล้วเนี่ย จะทำให้พลังโจมตีและ เอช พี เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเพิ่มเยอะมากๆเลย ต่อไปเป็นเซตของแดงนินจานะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีครบ สี่ ชิ้นก็จะเป็นการเพิ่ม speed ตัวเอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีและ เอช พี อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เซตต่อมาครับของแดงเซตจักรกลสะสมครบ สี่ ชิ้นในตัวแล้วเนี่ย จะได้อัตราลด damage ทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มค่าโจมตีและ เอช พี อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวไหนเป็นสายยืนสายอึดอยากโดนโจมตีเข้าเบาๆนะ ต้องเซตจักรกลครับ และเซตที่ สี่ เซตสุดท้ายนั่นก็คือเซตพลังไฟฮะ ถ้าเราเก็บครบสะสม สี่ ชิ้นเรียบร้อยแล้ว จะทำให้มี damage ในการโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ และสิ่งสำคัญก็คือมี speed ความเร็วเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าเป็นเซตที่เพิ่มความไวได้เยอะที่สุด ใครมีตัว boost speed แน่นอนว่าต้องเป็นเซตพลังไฟจาก สี่ เซตที่ว่ามาเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าเซตไซบอร์ก เซตนินจา เซตพลังไฟ เซตจักรกลเนี่ยมีการใช้ที่แตกต่างกันสำหรับเซตที่นิยมนะครับคงต้องเป็นเซตพลังไฟฮะสำหรับตัว boost ความไวเลยเพราะว่าบวกความไวถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่นินจาเนี่ยบวกความไวแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนตัวไหนที่เป็นตัว damage และอยากให้ยืนนานๆนะครับอีกเซตหนึ่งที่ยอดนิยมก็คือเซตจักรกลครับที่ทำให้โดน damage น้อยลงเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ และบวกโจมตีบวกเลือดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเซตของแดงที่เขานิยมกันก็คือจักรกลกับพลังไฟสองอันนี้ฮะของแดงมาตอนเลเวล แปดสิบห้า ครับ สิ่งที่เราสามารถเตรียมได้ตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ๆก็คือหาของทองที่เปลี่ยนเป็นของแดงรอไว้เลย แต่ไม่ใช่ว่าของทองทุกอย่างจะเปลี่ยนเป็นเซตพลังไฟหรือว่าเซตจักรกลได้นะฮะสำหรับเซตพลังไฟ เราต้องใช้ของทองเป็นสายฟ้ามือปืนนักมายากลในการเปลี่ยนครับ เซตจากกลเราต้องใช้ชุดเรสป่าเถื่อนอัศวินชุดสูทในการเปลี่ยนครับใครอยากไปดูอีกครั้งหนึ่งเราสามารถกดดูได้ตรงนี้เลยนะพี่ก็กดดูบ่อยเหมือนกันแม่งจะรั่วใครจะไปจำได้วะ และพอเวลาเราจะเปลี่ยนของแดงเป็นของทองครับต้องเลเวล แปดสิบห้า เราต้องอัพของทองให้เลเวล แปดสิบห้า ก่อนนะใช้เงินเยอะจริงๆใช้ทรัพยากรเยอะมากและต้องมีเงินสองล้านครับในการเปลี่ยนแถมต้องใช้น้ำยาฟิวชั่นหนึ่งร้อยอันแล้วก็มีแบบแปลนอีกหนึ่งอันซึ่งน้ำยาฟิวชั่นเนี่ยเราสามารถหาได้จากการท้าสู้ราชาที่มาตอนเลเวล แปดสิบห้า นะเป็นของรางวัลในการผ่านด่านผ่านดันครับหรือว่าจะสามารถกดซื้อเป็นแพ็คก็ได้นะมีขายแต่บอกเลยว่าโคตรแพงโคตรแข็งโคตรตึงสายฟรีไม่ต้องกดก็ได้นะครับเดี๋ยวมันก็ครบนอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถได้ในหายนะนะครับลงหายนะสามสิบกระป๋องม่วงใช่ไหมมันจะได้น้ำยาฟิวชั่นมาหนึ่งอันหรือว่าอาจจะเปิดหาใน supply กันก็ได้นะครับก็ตั๋วก็หายากแล้วไอ้นี่มันจะออกง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะลุ้นเอาแล้วกันแล้วก็มีให้แลกครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่แลกเอาน้ำยาฟิวชั่นนะเขาจะแลกเอาอุปกรณ์กันอันนี้กันอันนี้อันนี้หรือว่าแบบแปลนเนาะและของอีกอย่างนึงที่เราต้องหาก็คือแบบแปลนของของแดงนะครับก็แบ่งเป็นทั้งสี่แบบนั่นแหละส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเศษให้เราเก็บตามกิจกรรมต่างๆแล้วก็ผสานเก็บครบยี่สิบอันแล้วก็ผสานออกมาเป็นแบบแปลนซึ่งก็เป็นของรางวัลในการแลกของเกียรติศักดิ์ดวนเปิดแลกได้ใน supply กลั่นนะแน่นอนว่าในดันท้าสู้ราชากระป๋องม่วงก็เป็นของรางวัลในการลงดันเช่นเดียวกันในชิงชัยกิวนะครับก็มีแบบแปลนเป็นของรางวัลครับอันนี้ต้องบอกเพื่อนให้ช่วยกันเล่นนะจะได้เข้ารอบลึกๆน้องเพราะอุปกรณ์ทุกอย่างครบครับเราก็ประสานและเราจะได้ของแดงมาจากเลเวลของทองแปดสิบห้าครับจะถูกเปลี่ยนเป็นเลเวลศูนย์นะแต่ว่าเราสามารถอัพเลเวลขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง status ที่เคยทำมาดาวที่เคยทำมาไม่หายนะครับนอกจากนี้ตอนเราทำของแดงเนี่ยมันจะมีการสุ่ม option พิเศษเพิ่มเติมมาอย่างพี่เนี่ยบางอันก็ไม่ได้ op อะไรเลยบางอันเนี่ยก็ได้ op โจมตีหมู่เพิ่ม damage มาครับปกติเราอัพแต่ดาวทองใช่ไหมพอเป็นของแดงปั๊บสามารถอัพดาวม่วงเพิ่มเติมได้ดาวม่วงเนี่ยเราจะใช้อุปกรณ์กลั่นในการเปิดอันนี้หายากยิ่งกว่าการอัพดาวอีกเพราะฉะนั้นกิจกรรมไหนมีอุปกรณ์กลั่นอันนี้เอามาให้เยอะที่สุดครับพออัพดาวม่วงจะได้ status เพิ่มครับดาวม่วงหนึ่งดวงจะได้โจมตี สองพันห้าร้อย ได้เลือด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแถมจะช่วยบวก status เสริมครับอย่างตรงเนี้ยโจมตีหมู่ใช่ไหมก็บวกเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ครับอ๋อบางคนบอกว่า op เสริมที่ได้มาเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับที่เราต้องการแต่เราอยากได้ op อันอื่นเข้ามาหรือว่าเราอยากได้ op ของอีกชิ้นมาใส่อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถใส่ได้ครับในช่องโอนย้ายนี่นะแต่ต้องเป็นชิ้นเดียวกันอย่างเสื้อเหมือนกันกางเกงเหมือนกันรองเท้าเหมือนกันเนี่ยถึงจะสามารถแลก op เสริมใส่กันได้นะครับเป็นการโอนย้ายนะแล้วเรามาดูของแดงครับของแดงหนึ่งชิ้นที่เราตีบวกเป็นสี่ดาวเหลืองสองดาวม่วงเวลาเราใส่อุปกรณ์ไปในตัวเนี่ยมันเด้งพลังขึ้นมาเท่าไหร่ โบ้มเด้งขึ้นมา หกแสนสามหมื่น ฮะดูไม่ผิดครับเดี๋ยวปลดออกอีกทีนึงใส่อีกทีนึงสวมใส่ไป หกแสนสามหมื่น น้องชายโอ้โหอย่างแรงเลยครับของแดงนี่คือของที่ดีที่สุดแล้วเสื้อผ้าที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้อัดไปเยอะๆครับนี่ขนาดยังไม่ครบสี่ชิ้นในตัวนะถ้าครบสี่อันในตัวจะได้ status พิเศษเพิ่มเติมมาบางคนอาจจะอยากถามว่าพี่ครับอย่างด้วงอชูราโหมดนี้มันควรจะใส่เซตของแดงอะไรเนี่ยถ้าเอาตามตรงคือที่เหมาะกับมันจริงๆเลยนะคือเซตไซบอกครับเพราะว่าบวกโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือบวกโจมตีที่เยอะที่สุดแล้วบางคนบอกว่าเซตพลังไฟได้ไหมครับพี่เออพี่จะบอกว่าเซตอะไอ้พวกแบบแปลนอะมันไม่ได้หาง่ายๆนะกว่าจะออกแบบแปลนพลังไฟอะเพราะงั้นเนี่ยพี่อยากให้เวลาใครเก็บได้แบบแปลนพลังไฟอยากให้ไปใส่ของที่มันเป็นโจมตีความเร็วหรือว่าเลือดความเร็วในตัวละครที่เราเน้นมากกว่านะคือขอให้เป็น off ความเร็วอะส่วนใหญ่เขาจะเอาเป็นเซตกลางๆที่เล่นกันได้เยอะถึงแม้ meta ใหม่ตัวใหม่เข้ามาเซตเหล่านี้จะได้ไม่ต้องทำใหม่สามารถใช้ต่อได้เล่นได้ยาวๆนะครับนั่นก็คือใช้เป็นเซตจักรกลที่บวกพลังโจมตีและก็เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันน้อยกว่าแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ครับแต่มีการเพิ่มลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามานะครับจักรกลก็เลยเป็นเซตที่พี่แนะนำว่ามันสามารถเล่นได้ยาวๆถึงแม้ในอนาคตด้วงมันจะตก meta ไปแล้วแถมกาโร่ UR ที่กำลังจะเข้ามานั้นโอ้โหเหมาะจัดๆเลยครับกับเซตจักรกลเพียงแต่ว่ามันใช้ของเลือดน้อง <laughs> ด้วงมันใช้ของโจมตีมันก็เลยใช้ด้วยกันไม่ได้ และแน่นอนว่าเซตนินจาเนี่ยเวลามัน boost speed ใช่ไหมมัน boost ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับแต่เซตพลังไฟ boost speed ได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าครบสี่ชิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสายความไวเขาคงไม่เอานินจากันนะครับเขาคงเอาความไวแบบสุดๆเพื่อให้ได้ออกก่อนตามที่บอลทองได้ว่าไว้ออกก่อนได้เปรียบน้องใจรู้เรื่องก็ต้องเป็นเซตพลังไฟในการ boost ความไวครับทีนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ใช่ทุกของทองที่เราจะประกอบกลายเป็นเซตพลังไฟเซตจักรกลได้จำเป็นต้องหาของทองที่เหมาะสมครับของทองหาได้ในหลากหลายกิจกรรมแล้วก็มันก็มีล็อกไว้อยู่แล้วเรามาดูที่นี่ครับในดวนเนี่ยจะมีของทองไว้ให้เราแลกนะเป็นเซตมือปืนแฟตมายากลอันนี้ก็คือประกอบปั๊บจะได้อของทองที่เตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนเป็นพลังไฟอย่างแน่นอนในดวนสุดยอดก็มีเช่นเดียวกันนะครับสามารถมาแลกกันได้และในหายนะนะครับตะขาบที่แลกของเนี่ยก็มีของทองที่ใช้สำหรับแลกทั้งจักรกลแลกทั้งพลังไฟครับแล้วก็มีเซตที่มันไม่ได้กำหนดนะครับเขาบอกว่าสุ่ม item คุณสมบัติสีส้มหนึ่งอันนี่คือทุกสูตรทุกเสื้อทุกแบบจะอยู่ในนี้ก็ลุ้นเอาละกันว่าเราจะได้ตรงกับเซตที่เปลี่ยนเป็นของแดงที่เราต้องการไหมและอีกหนึ่งอันครับก็คือโซนการ์ดครับที่เราสามารถกดรีได้ทุกวันถ้ารีได้ของทองในส่วนที่เราจะเปลี่ยนเป็นจักรกลหรือว่าพลังไฟเนี่ยเราก็ค่อยกดซื้อจากตรงนี้ก็ได้แล้วก็ค่อยไปลุ้น option กันว่าได้โจมตีความไวได้เลือดเลือดเปอร์เซ็นต์โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์แบบที่เราต้องการหรือเปล่าหรือเรื่อง และนี่นะครับคือรายละเอียดของของแดงของสวมใส่ที่โหดที่สุดในซาบานะครับ ก็เป็นคลิปคู่มือการเล่น OPM นะ ที่พี่ทำขึ้นมานะครับ ใครอยากให้ทำคอนเทนต์อันไหนคู่มือการเล่นหรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็คอมเมนต์บอกต่อกันเข้ามาได้ หรือถ้าใครมีความรู้มีกลเม็ดเคล็ดลับในการเล่นวันพันแมนสามารถมาคุยกับพี่ได้ เดี๋ยวพี่ทำคลิปและให้เครดิตนะครับนะฮะใครมี trick อะไรบอกกันมาได้เลยน้องชายทักมาที่ Facebook ของปักกี้ไม่ใช่สิ Facebook กีกี้ผู้นี้ภาษาไทยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะ พี่ใช้สูตรนี้ถ้าใครว่ายังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามารู้เรื่อง คู่มือการเล่นวันพันแมนฉบับกีกี้